สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดู Channel นะคะ วันนี้ค่ะเป็น NCT Game นะคะ แต่ว่าเราเจอแอป TikTok แอปแอคเขา TikTok อีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อ Jonathan แทดเทนนั่นเลยค่ะทุกคนนะคะ คือเรียนอังกฤษยังไม่ช่วยอะไรมึงเลยใช่ไหม อันนี้บทตัวเองนะบทตัวเอง อันนี้ค่ะเราไปเจอ account หนึ่งนะคะ อันนี้เราเจอมานั่นก็คือ Manager vs NCT นะคะ จะบอกว่าเราก็กดไว้อันนึงแต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะคะ อันนั้นคือจะเป็นอีคลิปตัวอีคลิป หนึ่งนะคะ แต่วันนี้เราเล่น Manager vs vs NCT อาจจะมีแบบเสียงดนตรีขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็วอน YouTube นะคะว่า นะคะ อย่าแบนอย่าอย่าแบนเราเลยเด้อนะคะ ก็ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้กันนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นเกมนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน คอมเมนต์กันมาเยอะๆทุกคน มา เรามาดูกันว่าถ้าสมมติเราเป็น Manager vs NCT เนี่ย เราเป็น Manager แล้วดูแลทั้ง ยี่สิบสาม คนนั้นอะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีกี่ข้อนั้นมาดูกัน มา
ทำไงก็ไม่ใช่
คุณกลายเป็นผู้จัดการคนเดียวที่ต้องดูแล member ยี่สิบสาม คน บอกเลยนะ ถ้าสมถ้าสมมติเราเราเป็นนะ ปวดหัวแน่ๆ ยี่สิบสาม คน เหมือนจับปูใส่กระด้ง เหมือนจับเด็ก ยี่สิบสาม คนมาแบบว่า อยู่ในห้องเดียวกัน ตาย ตายแน่ๆนะคะ นึกสภาพ manager แบบว่า ทุกคนอะจับ ยี่สิบสาม คนอยู่ในอยู่ในแบบห้องซ้อมอะไรเงี้ย ปวดหัวนะ จริงๆเราเห็น manager แต่ละคนคือแบบโซนมากอะแต่ละ member NCT จะจับยี่สิบสามคนคือโซนมากนะคะ มา
จะพูด
ใครที่ดื้อไม่ฟังคุณ คือในหัวเราอะตอนเนี้ยนะทุกคนสมมุติว่าในบอกใครที่ดื้อนะในหัวเราตอนเนี้ย หัวโจกเลยนะน้องแฮชาน แฮชานเนี่ยแบบมาเลยอะคืออัน number one สำหรับเราตอนเนี้ยมามาดูกันเราจะได้ใคร
อะไรก็ไม่เข้าตา
พี่แจยอน พี่แจยอนเขา ถ้าในความเป็นจริงที่เราแบบว่าติดตามอยู่นะคะทุกคนก็ก็ก็ดื้อนะแต่ว่าก็ก็เขาก็เป็นก็ได้ดื้อเขาเท่าไหร่ นะคะแต่ <laughs> โอเคนะคะ ในหัวเราตอนนั้นคือจะคิดเห็นเห็นคำถามนั้นก็คือน้องแฮชานเนาะมาต่อค่ะ
เธอไม่ชอบ
ใครที่ชอบแอบกลับหอตลอด เอาจริงนะในหัวเราคือน้องลูคัสจริงๆนะ ประมาณว่าไม่เอาแล้วอยากกลับหอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเรามาดูกันว่าใคร จะได้ใคร
ทำไรก็ไม่ได้มีสิ
เสือจิน เออ อันเนี้ยก็ไม่ได้คาดไม่คาดคิดกัน อาจจะอาจจะเป็นก็ได้นะแบบว่าไม่เอาแล้วอ่ะโอ้ไม่ซ้อมแล้วอะไรเงี้ยขอกลับหออะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้าเราเป็น manager บอกไม่ไม่กลับยังไม่กลับมาเจอจริงบอกไม่ผมจะกลับสักพักเขาเสียจินหาวิธีแบบกลับหอเอาแล้วเรียบร้อยเอ้ยเสี่ยวจินไปไหนกลับหอแล้วจ้าเรียบร้อยไปแล้วอะไรอย่างงี้ อ่ะต่อ
อะไรให้เธอ
ใครที่มักจะซื้อของกินมาเยอะ แล้วกินไม่หมดสุดท้ายก็มาให้คุณกิน ทำไมนึกถึงพี่แซฮยอนก็ไม่รู้นะทุกคนจริงๆนะคะป่ะดูกันอ้าวมือไปกดหัวใจ โอเคน่าจะไปโดนนะคะแล้วก็จะกดอยู่แล้วเราทุกคนแต่ว่าอืมมือไปก่อนมา
มองมา
พี่จอนนี่ อ่ะมีสิทธิ์มีสิทธิ์เหมือนกันนะแบบว่าซื้อมาเยอะแล้วโอ้ยผมกินหมดนะสุดท้ายกินอันนี้ให้หน่อยกินอันนี้ให้หน่อยดิครับกินอันนี้ให้หน่อยอืม <laughs> จ้ะ นะคะมาต่อ ใครที่ดูเหมือนจะเชื่อฟังแต่สุดท้ายก็พาคนอื่นซน พี่เต็นเลยเนี่ยจริงๆนะคะอันเนี้ยในหัวเราอะที่คนแรกเลยคือพี่เต็น จะได้ไหมนะ พี่ดูยอง <laughs> เราว่าในเกมเก้าของเราจะจะแบบ ซนซนเหมือนเรื่องเงียบแน่ๆอะทุกคน พี่โดยองก็คือที่ก็แบบเรื่องเงียบอะนะพี่พี่เต็นก็คือก็ดื้อและซนแล้วพี่คุณก็แบบว่า <laughs> โอเคไกลเก้าหกรายนะคะมาต่อ ใครมีวีรกรรมเยอะสุดโห อันเนี้ย คิดไม่ออกจริงๆทุกคน เรามาดูว่าเราจะได้ใครมา น้องมาร์คอ่ะก็น่าไม่ใช่เรื่องแปลกอาจจะแบบเด็กแบบว่า ซนๆนะคะแกล้งคนนู้นบังเก่งคนนี้บังหัวเราะแบบหืมสุดๆน่าจะน่าจะใช่ได้มาต่อ ใครที่เวลาคุณบ่นมันจะชอบอุ้มแล้วส่งต่อให้คนอื่น แกล้งอย่างนี้ใช่ไหมเออบอกว่ากำลังบ่นๆอยู่แล้วแบบอุ้มแล้วก็แบบไป อะไรอย่างเงี้ย แบบแบบอุ้มปุ๊บอยู่ข้างนอกเปิดประตูปังเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยอ้าวอย่างนี้ประมาณนี้นะคะดูกันใคร เสือจิ้น เสือจิ้นนี่แล้วเหรอลูก เสือจิ้นแล้วเหรอลูก เมื่อจะเปิดคลิปคลิปที่แล้วไม่ได้เด้อเดจงอูสามรอบติด นะคะมาดูต่อ
เธอบอกว่าไม่ตลก
คุณเคยลืมใครไว้ที่หอคนเดียว นี่หัวคิดคนแรกเลย เฮนเดอรี่ ประมาณว่าน้องน่าจะแบบ ชอบนอนแล้วแบบว่าเราบางทีเราเช็คว่าอ๋อครบแล้วนะสักพักเฮ้ยขับมาแบบครึ่งทางเฮ้ยเฮนเดอรี่ไปไหน เฮนเดอรี่โทรมาที่พี่ทิ้งผมหรออะไรประมาณนี้ทุกคนมาดูไว้ว่าว่าเราจะได้ใคร
ว่าเราเล่นมุกตลาดตามจริง
เฮ้ยน้องชงชานเหรอน้องชงชานมันไม่น่าแบบว่า เราไม่กล้าทิ้งอะถ้าสมมุติว่าเราทิ้งไปครั้งหนึ่งแล้วน้องบอกว่า โกรธอะไรอย่างเงี้ยแล้วลองง้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่กล้าทำอีกต่อไปเลยอะแต่น้องมันแบบอ้อนแล้วแบบ อ้อนแล้วแบบว่างอแงแล้วแบบหูย เราก็โดนชงชานตกเหมือนกันนะแบบ น้องตาแบบแป๋วมากแล้วหูแต่น้องสุ่มมากเลยบอกตรง มาต่อ
เธอ มาสักพักก็ยังไม่เห็น
ใคร ที่มักจะบังคับพาคุณไปออกกำลังกาย นี่หัวเราคือพี่จอนนี่เลยอะจริงๆนะฮะมาดูกันเราจะได้ใครมา
จะสนใจเธอบอกว่าคำ
น้องเฉินเลอร์อ่ะก็ไม่แน่แบบว่าเฉินเลอร์ก็น่าจะแบบว่าพยองครับไปออกกำลังกายกันนะคะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราสมมติเราไม่ไปบอกทำไมอะครับออกกำลังกายวันนี้น้องจะแบบพูดสรรพคุณการออกกำลังกายวันนี้นี่นั่นสักพักเราบอกโอเคไปก็ได้ไปก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะเฉินเลอร์ก็จะแบบประมาณว่าพูดแบบว่ากล่อมอะจนกว่าแบบจะไปต้องไปอะอ่ะโอเคประมาณนี้มาต่อ
มันห่วยได้ยินแล้วมันจะ
ประมาณนี้ค่ะเกมนี้สามารถมาเล่นได้นะคะ account นะคะโจนา เตอร์ เธอนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ Manager versus เอ็น ซี ที ถ้าสมมติสมมติว่าคุณเป็น Manager คนเดียวคนเดียวเลยนะแล้วดู Member NCT ยี่สิบสามคุณ จะมีคำถามประมาณถ้าเรานับประมาณ หกถึงเจ็ด ข้อ คุณลองดูว่าคุณลองคอมเมนต์ว่าแต่ละข้อคุณได้ใครบ้างแล้วก็ลองมาลองสมมุติว่าถ้าคุณมีถ้าเราตั้งเราพูดคำถามนี้เลยว่าสมมุติคุณเป็น manager หนึ่งคน คุณ เวลาแบบจะจะจะถามว่าอะไรดีโอ้ยจะถามว่าสมมุติว่า ทำ manager คนใดคนหนึ่งโอ้ย เป็นคำถามเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยชอบติดปัญหาอย่างเงี้ย สมมุติว่าคุณเป็น manager หนึ่งคนเดียวแล้วดู member ยี่สิบสามคน ใคร ในสายตาของคุณน่ารักที่สุด นะคะใน member ยี่สิบสามคนนี้ นะคะคอมเมนต์มาได้ทุกคนเนี่ยเราเมื่อกี้ต้องติดขัดเยอะมากเราเพิ่งมาคิดได้เนี่ยแหละทุกคนสามารถมาเล่นได้นะคะเล่นได้นะเขามีเกมเยอะมากเลยทุกคนแล้วเราก็จะทยอยแบบเล่นเล่นเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะทุกคนก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะ